สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีเทคนิคการ Lock หัวตารางบน Google Sheets ไม่ให้หัวตารางหายเวลาเลื่อนแบบนี้ Lock ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ทำการสร้างตารางก่อนเลยนะคะ พอเราสร้างตารางเสร็จแล้ว เราพอเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะไม่สามารถทราบเลยนะคะว่าข้างบนหัวเนี่ยเขาเขียนคำว่าอะไร แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการ Lock หัวตารางนะคะ วิธีการ Lock นะคะ ดูก่อนนะคะว่าเราจะ Lock ตรงหัวตารางตรงเส้นไหน เราจะมา Lock ตรงที่แถวที่ห้านะคะ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยมาไว้ด้านบนก่อนสังเกตดูว่าเอาเมาส์มาไว้ด้านบนจะเป็นรูปมือให้นะคะ และเราก็ทำการคลิกค้างไว้ค่ะ และเราก็ลากลงมา ลากลงมาตรงเลขห้าเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ เท่านี้แล้วก็ทำการ Lock ได้แล้วนะคะ ตรงหัวตารางค่ะ แบบนี้ค่ะ พอเลื่อนแล้วตรงหัวตารางก็จะ Lock ให้นะคะ ต่อไปเราจะทำเป็นแนวนอนบ้างนะคะ แนวนอนก็ทำเหมือนแนวตั้งเลยค่ะ เอาเมาส์มาไว้ด้านบนตรงนี้ค่ะ จะมีมือแบบนี้นะคะ เราต้องการ Lock ตรงช่องตัว E ตัวนี้นะคะ ให้เอาเมาส์มาคลิกค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลากลงมาค่ะ แล้วก็ปล่อยเลยนะคะ จากนั้นเราก็ลองเลื่อนดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะ Lock ได้แนวตั้งและแนวนอนค่ะ และเราสามารถขยับได้นะคะ สมมติว่าเราไม่ชอบใจ เราอยากจะให้ทำการ Lock แค่ถึงแค่เลขประจำตัวนะคะ เราก็เอาเมาส์มาไว้ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกค้างไว้แล้วเราก็ทำการเลื่อนได้เลยค่ะ เขาก็จะ Lock แค่เลขที่กับเลขประจำตัวแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะคะ ก็ทำการคลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ สามารถขยับได้นะคะ ว่าเราต้องการเลื่อนมาตรงไหนนะ สามารถเลื่อนได้เลยนะคะ และเราก็สามารถลบเส้นได้นะคะ ตอนนี้เราไม่อยากจะให้มัน Lock หัวตารางแล้ว เราก็เอาคลิกค้างไว้เหมือนเดิมนะคะ เส้นที่เดิม คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปจนสุดเลยค่ะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปจนสุดแบบนี้ค่ะ เขาก็ทำการยกเลิกการ Lock หัวตารางให้แล้วนะคะอ่ะอะลืมบอกไปค่ะ ถ้าเราทำการผสานเซลล์นะคะ ก็จะไม่สามารถลากเส้นได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งจะลองทำการผสานเซลล์ดูนะคะ สมมุติว่าแถวนี้เราทำการผสานเซลล์ ดูนะคะ เราทำการผสานเซลล์ ถ้าเกิดเราจะทำการ Lock หัวตารางตรงนี้นะคะ อยากให้มันมาที่ช่องนี้ เขาก็จะขึ้นมานะคะว่าบางส่วนทำการผสานเซลล์จะไม่สามารถผสานเซลล์คอลัมน์ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการยกเลิกผสานเซลล์ก่อนนะคะ ตรงไหนที่มีการผสานเซลล์ที่เราต้องการจะมา Lock ก็จะไม่สามารถทำได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการ Lock หัวตารางบน Google Sheets ไม่ให้หัวตารางหายเวลาเลื่อน ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ